คนคนคน
ทางสถานสงเคราะห์จะพาสไบทองไปที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับ ตอนเช้าเลยล่ำลา <laughs> เพื่อนฝูงคนรู้จัก
เอ่อเราจะเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้ เอ่อ มีเหลี่ยมคมของเพชรที่งดงามขึ้นนะคะ เพราะอย่างน้อยเด็กมีความกตัญญูมีความอดทนแล้วนะคะ ก็ฝากด้วย นะ
ยินดีครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมหอของหลาย ๆ คนในห้องนี้นะเดี๋ยวเพื่อนจะแนะนำตัวให้ฟังนะคะเชิญเลยลูก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เด็กหญิงสไบทอง อิ่มกระจ่าง ชื่อเล่นชื่อเมย์
นี่เป็น หอพักของสไบทองนะครับ
ตอนนี้สมาชิกในหอนอนก็จะมีทั้งหมด หกสิบ ถ้าน้องมาก็จะเป็น หกสิบเอ็ด คน ตอนนี้ปริมาณก็อยู่ที่ หกสิบ คนพอดี แล้วก็น้องอีกคน หกสิบเอ็ด
เอ่อยินดีด้วยกับจุดเริ่มต้นของอนาคตของเขาที่เป็นอยู่ในวันนี้
ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็สนับสนุนด้วย
ยินดีด้วย อืม ดีใจ
ดีใจ
อืม ก่อนหน้านี้ ตอนที่รายการมันเอ่อเพิ่งออกไป ตอนนั้นคิดยังไง รู้สึกยังไง
รู้สึกเครียดไง มีแต่คนถาม อะไรเงี้ย ว่า "ป้าตีหลานไหม ป้าเลี้ยงยังไง ทำไมหลานลำบากแบบนี้
อืม
แล้วก็ใช้แรงงานเด็กเกินไปหรือเปล่า" อะไรเงี้ยก็มีคนถามเยอะ
อืม
บางคนเขาก็เข้าใจเราไง เข้าใจเด็ก อะไรเงี้ย บางคนไม่เข้าใจไง ก็ไปตามข่าวลือไง ในทางที่ไม่ดีไง
อืม
เราก็เครียด อะไรเงี้ย
แต่ว่ามากกว่าเรื่องอนาคตของสไบทองมากกว่าเรื่องเอ่อ ผลลงเอยที่มันดูเหมือนจะ เอ่อณวันนี้นะ
ค่ะ
วันข้างหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่วันนี้เหมือนกับ happy ending
อา
นะอ่า เอ่อ ตัวป้าเองได้เรียนรู้หรือว่ามองเห็นไอ้ตัวเอ่อ สิ่งที่เราปฏิบัติกับหลานหรือว่าเอ่อการกระทำของเราที่ผ่านมา ได้ได้คิดหรือว่าได้เรียนรู้อะไรตรงนี้ด้วยบ้างไหม นี่ถามจริงๆ
ก็คิดไง
อืม
เรา แต่เราก็ว่าเราทำดีที่สุดไง สั่งสอนเขาในทางที่ดีไง
อืม คือเจตนาเราเจตนาเราดีอืม
เจตนาเราดีอยู่แล้วไงเพราะยังไงก็ต้องเป็นหลานสายเลือดเดียวกัน เราก็ต้อง
อืม
เหมือนกับ เหมือนกับลูกไง
อืม
ก็ต้องดูแล
ครับ แต่ว่าวิธีการ
อาจจะแตกต่างกับคนอื่นไงว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ตีไงแต่ป้าจะหัวโบราณไงตีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ตีให้จำไงไม่ใช่ตีแบบ โอ้ยจะเอาตายนะอย่างงู้นอย่างนี้คือไม่ใช่ไง
อืม แล้วเคยคิดไหมว่ามันจะส่งผล อะไรกับตัวเอ่อ เด็กบ้างคือด้านหนึ่งก็อาจจะที่สไบทองเป็นสไบทองแบบนี้ ก็ มีส่วนว่าเป็นเพราะป้าอบรมสั่งสอน
ใช่ค่ะ
ปลูกฝัง
ตั้งแต่เล็กๆเลย
แต่ขณะเดียวกันถ้าเหรียญมันมีสองด้านอีกด้านหนึ่งที่เราแบบใช้วิธีการลงโทษ เนาะมันไม่ได้แค่ทำให้เด็ก เป็นเด็ก ตามกรอบตาม วินัยที่เราต้องการให้เป็นแต่ว่าขณะเดียวกันมัน สร้างความกลัว ความ ไม่กล้า ในหลายๆอย่างให้กับเขา
แต่เขาก็กล้านะพูดถึง
มีส่วนไหม
ดูแล้วเขาก็ไม่เห็นกลัวป้าเลยนะพูดถึงอ่ะ
แต่เวลาที่เขารับโทรศัพท์ป้านี่
เริ่มเข้าใจเหมือนกัน
ตัวสั่นเลยนะ
เหรอ
อ่า แล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งนี่ณวันนี้เราพูดกันนะ ก็คือว่าเอ่อ เวลาเขาจะ ตอบคำถามอะไรที่เอ่อเกี่ยวกับป้าหรือว่าเขาจะ ปิดตัวเองเลยหมายความว่า อ่า ไม่พูดเลย ไม่พูดไม่ได้หมายความว่าเอ่อความเป็นจริงไม่มีอะไรนะแต่มันหมายความว่า เด็กอาจจะเรียนรู้เรื่องของ เอ่อ การเอาตัวรอดหรือเรื่องของความปลอดภัยเขารู้ว่าเขาต้องทำอย่างไร
อืม
อ่านึกออกไหม
ค่ะ
อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นบางทีเราเจตนาดีแต่ว่าถ้าเจตนาดีแล้ววิธีมันไม่ถูกเนี่ย บางทีมันก็ส่งผล สะสม
แบบเก็บกดอะไรเงี้ย
นะ อ่าใช่ไหม
อืม
อ่านี่ เคยคิดในมุมนี้บ้างไหมในที่ผ่านมา
ก็เคยไงถ้ามีปัญหาอะไรบอกนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อย่าไปเก็บไว้คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวป้าอะไรป้าเสียงดังก็จริงไงแต่ป้าก็ใจดีอะไรเงี้ย
อืม
พูดมาเฮอมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามตลอดเลยนะ
ครับ อืม
พูดถึงอะเออ
นี่ตอนนี้ความเป็นจริงจากเมื่อตอนที่อยู่ที่บ้านนั้นแทบจะไม่มีอนาคตเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีนะตอนนี้เห็นไหมว่ามันเดินเข้ามาถึงจุดที่มันเหลือแต่ว่า ตัวสไบทองทองเอง จะได้รับกำลังใจให้ไปได้
จะทำได้ไหม
หรือว่าตัวเองจะทำได้ไหมใช่ไหม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นป้าต้องให้กำลังใจนะตรงนี้
ค่ะ ก็อยาก ขอบคุณหลวงพี่ค่ะที่ทำให้สไบทองมีวันนี้ค่ะ มีอนาคตที่ดี
ขอบคุณค่ะ
เราจะได้เจอกัน
โชคดีมีความสุข ตั้งใจเรียนนะ อะไรที่ไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนถามครู อ่ะ
ดิฉันเห็นแล้วว่าโรงเรียนนี้ดี ก็ธรรมดาก็ต้องมีเหงาบ้าง แต่ทุกอย่างสำหรับสไบทอง เราหาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้อยู่ที่สไบทอง ว่าจะเลือกโตที่นี่ หรือจะกลับไปโตที่ไหนค่ะ
แล้วตอนนี้คิดยังไงกับชีวิตเรา
อืม ก็คิดว่ามีชีวิตใหม่
มีชีวิตใหม่ แล้วคิดว่าเราจะใช้โอกาสนี้ เอ่อ ให้มัน ให้ชีวิตใหม่กับเรา ได้จริงๆไหม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับ ใจเรา
ขึ้นอยู่กับใจเรา ขึ้นอยู่กับตัวเราเองใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่อยากกลับไปปั่นซาเล้ง เก็บ ขยะเหมือนเดิม ไม่อยากกลับไปปั่น ซาเล้งขายผักเหมือนเดิม หนูก็ต้อง ต้องยังไงครับ
อืม ก็ต้อง ทำตัวให้ดี
อืม ต้องทุกอย่างเลย ต้องอดทน ต้องพยายาม ต้องตั้งใจ นะ เออ ต้องต่อสู้ ต้อง ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ นะ อืม ต้องคิดให้เป็น
ชีวิตนั้นมีหลายตอน
ครูก็ฝากน้องฝาก
มีความซับซ้อนซ่อนอยู
พี่ฝากเพื่อน่ ด้วยนะคะ
เคยตั้งคำถาม เคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไหร ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน เผชิญคืนวันข้างใน
ท่านผู้ชมครับสำหรับชีวิตของคนเรานั้น
เก็บมาคิด
แน่นอนครับว่าไม่สามารถที่จะปั้นแต่งได้ตามใจปรารถนาเหมือนกับปั้นดินหรือว่าปั้นดินน้ำมันนะครับ
มองชีวิตเข้าใจ ก็เลยต้องหา
แต่ว่าการเติบโตงอกงามของชีวิตนั้นต้องอาศัยการปลูกฝังการขัดเกลาการบ่มเพาะการเรียนรู้
ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้ให้ลึกว่าที่เห็น
ให้เกิดเป็นต้นทุนชีวิตนะครับ
ยากเย็นจะยอมดิ้นรน
ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็บางทีก็ไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ใครนะครับ
คนคนคน ยากเย็นจะยอม
ทำตาม ใจตัวเองได้ ทุกเรื่องเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชีวิตของใครก็ตามนะครับเราไม่ควรที่จะด่วนตัดสินชีวิตของเขาในวันพรุ่งนี้จากวันนี้แต่ขณะเดียวกันก็อย่าวางใจนะครับว่า วันพรุ่งนี้นั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับวันนี้เอาเสียเลยนะครับ สำหรับเด็กหญิงสไบทองเด็กหญิงหัวใจทองคำนั้นผมคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะคาดหวัง แล้วก็คงอยากจะอวยพรให้เธอเหมือนกันกับที่ผมอยากจะอวยพรให้กับเธอนะครับนั่นก็คือว่าคงจะอวยพรนะครับแล้วก็คาดหวังว่าในช่วงเวลานะครับที่ผ่านไปนับแต่นี้นะครับ ชีวิตของเธอก็คงจะ มีเวลา มีโอกาส ที่จะสะสมเรียนรู้นะครับเกิดเป็นต้นทุนชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ค้นพบที่ทางค้นพบตำแหน่งแห่งหนของตัวเองในวันข้างหน้านะครับแล้วก็สามารถที่จะทำตามปณิธานที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็ คาดหวังว่าเธอคงจะรักษาหัวใจทองคำไว้กับเธอได้ตลอดไปนะครับ
โครงการพัฒนาคนพัฒนาชาติ สนับสนุนโดยธนาคารเกียรตินาคิน มั่นคงตลอดมาก้าวหน้าตลอดไป
นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยากำลังขมักเขม้นประกอบชิ้นส่วนต่างๆของสุขาลอยน้ำเพื่อที่นำไปส่งมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกือบทุกปีที่ชาวบ้านในพื้นที่นี้ต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมโดยหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือในด้านต่างๆธนาคารเกียรตินาคินเป็นหนึ่งในองค์กรที่เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านโดยให้การสนับสนุนงบประมาณกับวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาจัดทำสุขาลอยน้ำซึ่งเป็นสาธารณูปโภคที่จำเป็นสำหรับผู้ประสบอุทกภัย
เป็นงบที่ให้กับนักเรียนอาชีวศึกษาได้ทำสุขภัณฑ์ ในขณะเดียวกันนักศึกษาก็ใช้ความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือชุมชน โดยเฉพาะในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็บรรเทาทุกข์ต่างๆค่ะ
ในพื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยของชาวบ้านท่วมก็ได้เต็มหมด ก็ได้มีสุขามาให้นี่ก็ชาวบ้านดีใจมากทุกคนครับ
สุขาลอยน้ำที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงถูกลำเลียงไปยังพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนได้ใช้บริการอย่างทั่วถึงและทันท่วงทีและนี่คือหนึ่งในนโยบายด้านบรรเทาทุกข์และสาธารณกุศลเพื่อช่วยเหลือสังคมของธนาคารเกียรตินาคิน
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับว่ากระทรวงพลังงานจะจัดงานตลาดนัดพลังงานชุมชนซึ่งเป็นการรวบรวมเอาผลงานทางด้านพลังงานชุมชนที่น่าสนใจจากทั่วประเทศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ งานจัดขึ้นที่สวนรถไฟในวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปใครที่สนใจก็ไปชมกันได้นะครับ พบกันใหม่นะครับสำหรับคนค้นคนในวันอังคารต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์แลคตาซอยเอ็กซ์ต้าสามร้อยมอบทุนชีวิตจำนวน ห้าพัน บาทให้กับเด็กชายพานทองอิมกระจ่าง
พระรูปหนึ่งกับการทำงาน
หลวงตาช้างมาแล้ว
ที่บางคนบอกว่าไม่ใช่งานของพระ
ใครจะทักทายที่หน้าใหม่นั้นโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
แต่พระรูปนี้บอกว่านี่คืองานของพระ
อะไรก็ได้ที่มันทำให้สังคมดีขึ้นตรงนั้นมันใช่หมดแล้วไม่ต้องแยกหน้าที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งที่จะทำมันมีสถานะด้วยเหรอที่เราจะแยกการทำความดี
หลวงพี่ช้างพระนักพัฒนาแห่งพรหมพิรามคนค้นคนวันอังคารที่สิบหกธันวาคมนี้